สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เปิดอู่กันอีกครั้งนะคะกับรายการ Korkonrakrod ค่ะ อู่ของเราเปิดทำการเป็นประจำ5ทุ่มตรงช่อง 5 แบบนี้แหละค่ะ
กับเนื้อหาที่ไม่เหมือนใครวันนี้นานามีอะไรไม่เหมือนใครมาบอกเล่าให้ฟังกันอีก
ไม่เหมือนใครแน่นอนเพราะปกติเวลาที่เรานำเสนอใช่ไหมคะเราก็จะเห็นเป็นแบบว่ารถที่ขับอยู่บนพื้นที่ราบ
อ่าฮะ อืม
ธรรมดาตั้งอยู่แบบนี้
วันนี้มันตีลังกาเหรอหรือไงวันนี้ทำไม
นี่มันเป็นแบบตั้งฉากเลยค่ะ
มีที่ไหนเราตั้งฉาก
90 องศาเลยค่ะคุณ
มังว่านานาหลอกมั้ง
ไม่หลอกแน่นอนแต่ก่อนอื่นที่จะให้มังไปชมนี่นะคะนานามีแขกรับเชิญคนหนึ่งเดี๋ยวเชิญเขาเลยดีกว่า
อ้าว อือฮึ อือฮึคนไหนใคร
ขอเชิญคุณต่อเรืองฤทธิ์เลยค่ะสวัสดีค่ะ
คุณต่อเลยสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ คนนี้ล่ะค่ะพ่อหนุ่มคนนี้ล่ะพ่อคุณเอ้ยทำไมถึงชอบเล่นอะไรเป็นแบบว่าบูบูได้ข่าวว่าฉากบูเล่นเองหมดเลย
ครับ
ไม่เคยใช้สตัน
ครับ ครับผมชอบครับเล่นอะไรที่แบบเองเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันสนุกแล้วมันเราได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่างออกไป
อือฮึ
แต่ว่ามีอย่างหนึ่งค่ะวันนี้ที่ได้บอกไปแล้วมั้ง90 องศาตั้งฉากเลยรู้ไหมอะไร
อะไร
รถไต่ถัง
รถไต่ทางครับ
รถไต่ถังนี้เลยนะคุณวนนี้นะ
คุณเคยเห็นเปล่าเขามีแต่มอเตอร์ไซค์นี่รถยนต์นะรถยนต์มันหนักนะ
ใช่ส่วนมากผมจะเห็นมอเตอร์ไซค์อย่างเดียว
นี่มองข้างหลังนี่คันนี้เลย
คันนี้เลยนะ
คันนี้เลยนะ
คันนี้ครับ
ไต่ถังหมุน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 อยู่ในถังเลยนะ
โอ้โห
อ๋อทำได้หรือเปล่ากล้าหรือเปล่าอ่ะ
ทำได้ป่ะ
กล้าเลยครับของอย่างนี้นะครับสบายมากเด็กๆครับอ่ะหลีกทางครับเอาขอพื้นที่นะคุณนานาลงก่อนนะครับ
หลีกทาง
ไต่เลยเหรอ
นี่นะครับไต่ให้ดูเลยครับนี่
ไหนครับ
นี่ครับ
โอ้
นู่นรถ
ฮากันกริบเงียบเลยนะคะ
อันนี้ถังเดี๋ยวผมจะไต่ให้ดู
ไม่ได้ไม่ได้คุณ
อ้าว
ไม่ใช่
ที่ไต่ไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมครับ
ครับ
ถังมันแตก
เอ้าเลยครับ
ถังมันแตก
ครับผม
ถังมันแตกครับไม่ใช่อะไร
ทั้งหมดทั้งนั้นทั้งถังแตกทั้งไม่แตกก็ไม่ใช่ถังนี้
อ๋อไม่ใช่ถังนี้นะครับ
ไม่ใช่ถังนี้ค่ะเป็นถัง
ครับผม
อืม
ใหญ่ๆจริงๆเลยนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูซิว่าการ
อ่าฮะ
set up รถไต่ถังเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ตัวคุณต่อเนี่ยเขาจะไปลองขับเนี่ยจะทำได้ไหม
คือแบบว่าไม่ดูไม่ได้พลาดไม่ได้เลย
ครับผม
เขาจะทำได้หรือเปล่าเขาบู๊มาซะขนาดนี้ต้องติดตามค่ะ
อือฮึ
และก็แขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะคะที่จะมาให้ข้อมูลกับเราเกี่ยวกับเรื่องของรถไต่ถังนะคะคุณคมกริบกัลยาณพันธ์นั่นเองค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับพี่คม
ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กฤษครับ
นี่คุณต่อคะ
ครับ
คุณอยากรู้เรื่องอะไรนะคะเกี่ยวกับรถไต่ถังคุณจะรู้วิธีการขับยังไงคุณถามคนนี้ได้เลยนะ
อืม
แต่ว่ารถที่ใช้สำหรับการไต่ถังเนี่ยหลายคนสงสัยนะ
ใช่ครับ
เคยเห็นอย่างเช่นพวกมอเตอร์ไซค์คุณเคยเห็นใช่ไหม
ใช่ครับส่วนมากจะเห็นมอเตอร์ไซค์ทำงานวัดมากกว่านะครับ
เอามอเตอร์ไซค์แต่ถังเคยเห็นใช่ใช่
ครับ
แต่ของคุณคมกริบนี่นะคมกริบเนี่ยนะคะ <laughs> เป็นรถกระบะใช่ไหม
ใช่ครับ Nissan NV ครับ
ยังไงคะ
ผม
Nissan NV นี่คันนี้เลย
ครับ
คันที่
ค่ะคุณ
ใช่ครับได้ครับเชิญ
อยู่ข้างหลังนี้นะฮะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆ
ครับ
โอ้ย
คันนี้ต้องดัดแปลงหรือต้องทำอะไรเป็นพิเศษไหมคะพี่
จริง
ต้องเซ็ตช่วงล่างเซ็ตเครื่องอะไรไหมฮะ
ครับผมก็จริงๆแล้วในตัวรถเราเนี่ยก็ตัวเดิมเลยมาจากของบริษัทแต่เรามาดัดแปลงใน
อ่าฮะ
2ส่วนนะฮะส่วนปีกนกกับส่วนของโช้คให้มัน
อืม
อ๋อ
สูงขึ้นและแข็งขึ้นเพราะนี้การเกาะยึดได้ดีกว่า
อืม อ๋อ
ครับผมในส่วนของตัวถัง
ยางด้วยไหมฮะยางต้องเปลี่ยนไหมฮะ
ยางนี่ในการใช้งานเราต้องเปลี่ยนบ่อยอยู่แล้วครับผมเปลี่ยนมากกว่าปกติของตัวถังสมควรที่จะในการขับรถ
ครับ
ใน
การ
รถธรรมดาทั่วไปอะครับผม
ค่ะค่ะ ถามถึงวิธีการขับแล้วกัน
ใช่ครับ
นานาธรรมดาเป็นคนขับรถปกติได้อย่างคุณต่อมั้งเองเขาก็เป็นคนที่ขับรถได้อยู่แล้วเนี่ยเราสามารถอยู่ๆจะลงไปขับได้เลยไหม
ใช่ครับ
ไหวไหมฮะ
คะ
ขับได้เลยนะฮะ หนึ่งอย่างคุณมั้งเนี่ยผู้ชายหน่อยฮ
หนักไป
อ่า
ะไม่ใช่น้ำหนักไม่เกี่ยวครับ
เอาละ เอาไม่เกี่ยวนะฮะ
เกี่ยวอย่างเดียวคือใจ
ค่ะ
ครับ
จริงๆถ้าจะเห็นเนี่ยคือเรามีขอบถังเราแสดงถึงขอบถังเส้นสีแดงเลยเส้นที่5 เมตรสูงขึ้นไปอะครับ
อืม คือขึ้นไปถุงสูงนั่นเลยเหรอคะพี่
ตรงนั้นที่สุดเลยแล้วคิดดูคุณต้องกำหนดด้วยว่าเราจะต้องไม่เลยขอบถัง
ว้า
อ
ตรืง
ม
คือเดี๋ยวถามเรื่อง
นี้ครับ
วิทยาศาสตร์หน่อยปกติเวลาเราแค่เราคนเราหมุนตัวเนี่ยระดับน้ำในสมองมันเคลื่อนเราก็มึนละแล้วคืออยู่ในนั้นเป็นยังไงบ้างฮะ
เชิญครับ ต้องฝึกครับ
อ๋อคือมันมึนมันมึนใช่ไหมมันมึนใช่ไหม
นักบินยังต้องฝึกเลย
ค่ะ
ฮะ
มึนครับแน่นอนครับ
ฝึกนานไหมกว่าจะ
เหมือนนาซาเลย
ฝึกนานกว่าจะได้แบบ
การคือมันต้องมีการปรับระดับการฝึกขึ้นไปเรื่อยๆนะระดับเป็นดีกรี
อ๋อ
อ๋อ
ขึ้นไปอะครับ
เหมือนอนุบาลนะคุณ
อ่าฮะ
ใช
เนาะแล้วก็ไต่ไปก็
่
อ่าฮะคือผมสงสัยอยู่อย่าง
ค่ะ
ครับต้องไม่งง
หนึ่งว่าเวลาแบบถ้าขึ้นไปถึงรอบอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
เวลาเราจะหยุดมันเนี่ยจะลงเนี่ยต้องมีวิธี
เออ
อ่า
จอดมันยังไงผมว่าไอ้ตรงเนี้ยมันยากมากนะ
ใช่ใช่
การลงคือการที่จะผ่
ผ่อน
อนให้เบาลงแต่เบามันก็มีเทคนิคพร้อมกับ จะพูดยังไงดี สัมผัสซึ่งความเร็วกับระดับที่ลดลงต้
ประสานงานอ่าฮะ
องพอดีกันพอดีครับ
อืมอ่ะเดี๋ยววันนี้เราไปดูถึงรถกันบ้างดีกว่าในส่วนของรถนะคะเพราะว่า
กลัวขายดีนะ ครับ
จำเป็นอยู่แล้วล่ะนานาว่านะมันก็ต้องมีบ้างรถก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งแล้วเดี๋ยวขยับไปดูกันนิดดีกว่า
อืม
อ่ะ
อ่ะไปค่ะ
ไปไปครับไปครับ
ขอบคุณครับ
เอ๊ะที่เราเห็นนี่เป็นรอยๆนี่คือเกิดจากอะไรอะคะ
อ๋อในการช่วงขับอะครับมันก็ต้องมีการขูดขีดตอนช่วงระหว่างขึ้นบ้างอะครับผมครับ
อ๋อ
ที่กันชน
อ่า นี่มีอีกสองท่านเดินเข้ามาโอ้โหน่ากลัวจังเลยอะ
กลัวไม่ต้องกลัว
เฮ้ย เฮ้ยสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
โอ้เห็นพี่สองคนหน้าตาโอ้โหดุมากเลย
ครับ
ครับ
สองท่านนี้เป็นผู้ขับเองเลยใช่ไหมคะ
ครับทั้งคนเคยขับด้วยนะครับและคนฝึกสอนนะครับและปัจจุบันท่านก็ขับอยู่อะครับ
ค่ะ คันนี้นี่มันเป็นแตกต่างจากรถอื่นๆทั่วไปไงคะ
คือมันก็เป็นรถธรรมดาทั่วไปแหละครับแต่พอเรามาตกแต่งช่วงล่างที่ว่าเราเปลี่ยนนี่เพื่อจะให้มันคงทนแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง
แล้วลมยางนี่ต้องแข็งกว่าปกติไหมฮะ
ต้องแข็งกับปกติครับ
โอ
อ๋อต้องแข็งกว่าใช่ไหมฮะ
้
ครับผม
อืม
นี่เมื่อกี้นะคะเราบอกไว้เลยว่าต้องถามนิดนึงนี่คนนี้เป็นอาจารย์ก่อนคุณวิษณุสอนก่อนใช่ไหมเอ๊ะขับมาก่อนแล้วถึงจะมาสอน
คือมันก็เคยขับอยู่เราต้องฝึกประสาทก่อน
ค่ะ อืม
ประสาทว่าเราเหมือนกับเราหมุนรอบตัวครับ
ค่ะ
เราหันไปดูชี้ที่ประตูถูกไหมประสาทรับหรือเปล่า
ค่ะ อืม
วนไปสัก50รอบแล้วก็ให้ชี้ประตูที่รถเข้าไป
ค่ะ
ประตูถ้ามีประตูเข้าใช่ไหมฮะแต่ขณะเดียวกันถ้ายังชี้ไม่ถูกก็ถือว่าประสาทยังไม่รับ
ค่ะ อ๋อ
เมื่อประสาทยังไม่รับนั้นก็ไม่สามารถจะขี่ได้ถ้าขี่ขึ้นไปก็ไม่รู้ว่าเส้นแดงอยู่ตรงไหนเลยถังอะไร
คืออาการตอนอยู่บนนั้นมันเหมือนกับที่เราหมุนอย่างนี้นานๆไหมฮะมันคล้ายๆกันไหมฮะ
ก็ คล้ายกันครับแต่คือ
ยิ่งกว่าป่ะฮะยิ่งกว่า
ยิ่งกว่าเวียนหัวไหมฮะ
มันต้องเร็วกว่าเพราะว่าเราต้องรับภาระหมด คือหมายความว่าทุกส่วนร่างกายนี้ต้องรับเพราะว่า
แล้วเคยมีอุบัติเหตุแบบรุนแรงไหมคะ
มีครับ
อุบัติเหตุรุนแรงที่เคยเจอเป็นยังไงบ้างคะ
คือก็ร่วงลงมาครับยางแตกยางระเบิดอะไร
อ๋ออยู่ข้างบน
โอ้
พวกนี้
อ๋อยังระเบิดนะฮะ
ยางระเบิด
อ่า
ระหว่างอุบัติเหตุเราต้องจัก save ตัวเองเหมือนกันเราต้องบอกกันว่าหลังตอนร่วงมาจะทำยังไง ไม่ใช่ว่าลงมาท่าไหนก็ท่านั้นก็ร่วงไปท่านั้นนะครับ
อ๋อ ค่ะ แต่หัวใจหลักสำคัญเลยที่เราได้ยินการสนทนามาทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ที่ใจ
ใช่ครับ
ครับ
ใจล้วนๆใจกล้าเหยียบคันเร่งหรือเปล่าใช่ไหมคะนี่คือส่วนหนึ่งคุณต่อคะ
ครับครับผม ใช่ครับ
ครับ
ใจคุณมีแค่ไหนฮะ
กล้าไหม
โอ้โหแค่แบบเล่ามามียางระเบิดบ้าง <laughs> มีอะไรบ้างครับตอนแรกติดต่อมานี่
เอ๊ะทำไม
100% ตอนนี้เหลือแค่ 40%
กล้าแบบมีเหงื่อตกนะรู้สึกว่า
อย่างนี้ดีกว่ามั้งเดี๋ยวช่วงหน้า
อ่าฮะ ช่วงหน้า
ดูซิว่าผู้ชายร่างกำยำเนี่ยนะไปอยู่บนรถไต่ถังหน้าตาจะเป็นยังไง
ใช่ อ่า
หน้าตาซีดเป็นไก่ต้มหรือเปล่า
จาก เดี๋ยวมาติดตามค่ะช่วงหน้าได้รู้แน่นอนในคอคนรักรถค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงหน้าถังนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู บรรยากาศในถังนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตามมาเลยครับ สูงกันนะครับเนี่ย โอ้โห สูงมากนะครับ สูงแบบ เสียวอะครับ แบบเราลองเดินสำรวจรอบๆดีกว่านะครับว่า เห็นแค่นี้ใจก็ตุ๊บป่องตุ๊บป่องเลยนะฮะ อยากร้องไห้อะเปลี่ยนใจตอนนี้ทันเปล่าไม่รู้ครับ เอาละครับตอนนี้ก็ ถึงเวลาที่ผมเองเนี่ยนะครับ จะขึ้นไปนั่งศึกษากับอาแมวนะครับว่าวิธีการขับเป็นยังไง แต่อาจจะไปนั่งแล้วลงมาไม่เรียนแล้วดีกว่าหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับเราไปดูครับความมันที่ผมลงมาอาจจะเมาล่วง หรือปากเขียวหน้าซีดเราไปดูนะครับอาการผมจะเป็นยังไงบ้าง ไปอาแมว เอาละครับครั้งหนึ่งในชีวิตของผมต่อเรื่องฤทธิ์ ยอด ที่ผมลองนั่งดูนะฮะผมรู้สึกว่า มันเหมือนลักษณะเหมือนการหลงทางเหมือนกันนะครับว่ามันไปแบบเอ้ยโอ้โหนี่มันรอบอย่างเงี้ยความเร็วมันสูงมากจนแบบบางทีตาลายเหมือนกันนะครับแต่ว่า มันเป็นอะไรที่ยากมากจริงๆนะครับมันไม่ได้ง่ายๆเลยนะครับ เราต้องขอขอบคุณอาแมวด้วย
ครับ
เก่งจริงโอ้โหเยี่ยมมากเลยครับ
เอาละค่ะตอนนี้ถามความรู้สึกนิดนึงแล้วกันเป็นยังไงบ้างคะ
ต่อ
ถามนิดนึงในความรู้สึกเป็นลูกผู้ชายอกสามศอกผ่านมาแล้วเป็นยังไงคะ
ความรู้สึกครับผมว่าแบบว่า สุดยอดครับมันเป็นอะไรที่แบบ เหนือคำบรรยายที่แบบจะพูดออกมาบรรยายคือแบบ บอกไม่ถูกครับคุณต้องไปลองเอง
อืม โอ้โห
สุดๆแล้ว
ที่สุดของชีวิตครับพูดง่ายๆ
เมืองไทยถ้าเมืองนอกก็มีใช่ไหมครับมีน้อย
เมืองนอกยังไม่มีนะครับ
ยังไม่มีแต่เมืองไทยเท่านั้นเลย
เอาละค่ะก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะคะคุณคมกริบแล้วก็คุณต่อด้วยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ